นวลอนงพี่หลงละเมอ รักเธอ จนเพลอไผล นอนคนเดียวมันเสียวหัวใจ ครวญใคร ได้กอดน้อง นอนครุ่นคิดจิต ยังคง เห็นภาพน้อง พี่มอง มา งามยิ่งนัก ปักใจข้า แม้องค์อุมา ผวา มอง น้องเป็นเดือนพี่จะเป็นดาว ทอแสงวับวาวล้อมเจ้าเนื้อทอง น้องเป็นนกพี่จะเป็นไม้ ให้น้องสบายอาศัยรังรอง น้องเป็นดอกฟ้า โสภางามผ่อง พี่เป็นเกือกทอง รองรับเท้านาง แม้นเจ้า อยู่ไหน พี่ไป มิห่าง ขอเพียงข้างนาง จวบแม้นยาม ตาย ยามเดือนเพ็ญพี่เห็นจันลอยใจลอย ละห้อยหา ยินสำเนียงแววเสียงนกกา เรียกพรำพี่พรำหายยามห่างน้อง พี่มองเช้าบ่าย กลัวว่าชาย อื่นมา ชม เกรงยิ่งนัก ว่ารัก จะล่ม ชายอื่นชม พี่ตรม ใจ แม้นยามนอนพี่วอนไหว้พระ ขอพุทธปกป้องพ้องภัย ขอเทพไทยทั้งในแดนสวง กระซิบพุ่มพวงอย่าห่วงรักใคร เป่ามนเสกเพียง เพียงขอให้ ผูกมัดดวงใจ หลงไหลพี่คนเดียว แม้นชายอื่นไหน ไป ตามเกี้ยว น้องเอ๋ยอย่าเลี้ยว หลบเข้าห้อง นอน แม้นยามนอนพี่วอนไหว้พระ ขอพุทธะปกป้องผองภัย ขอเทพไทยทั้งในแดนสวง กระซิบพุ่มพวงอย่าห่วงรักใคร เป่ามนต์เสกเพียงเพียง ขอให้ ผูกมัดดวงใจ หลงไหลพี่คนเดียว แม้นชายอื่นไหน ไป ตามเกี่ยว น้องเอ๋ยอย่าเลี้ยว หลบเข้าห้อง นอน